สวัสดีทุกท่านครับ เครื่องมือเกษตรbyลูกชายหมอใจครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าติดล้อ เป็น gx สามห้า นะครับ เป็นโมเดลจีน ก็มาด้วยอาการ นี่เราจะไม่ค่อยเจออาการนี้ครับ อาการเย็น เย็นติดยากครับ อาการเย็นติดยาก ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอกันบ่อยๆ แล้วก็เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ ที่ถามเรามาคือช่างเครื่องผมร้อนแล้วติดยากเป็นอะไรนะ <laughs> อันนั้นเราเจอบ่อย ซึ่งเราก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ร้อนติดยากเนี่ย ก็ไปหาดูกันได้นะครับ รู้สึกจะมีสามตอน ร้อนดับร้อนติดยากนะครับ ต้องเช็คอะไรบ้าง อันนี้มาดูเคสเย็นเย็นติดยากมั่ง เย็นติดยากกับ อ่า gx หนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่หนึ่ง gx สามห้า ครับ ตัวนี้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค มาตั้งเครื่องได้ เอ้ย ตั้งเครื่อง ตั้งกล้องได้แล้วนะครับ ก็อย่างแรกเลยของสี่จังหวะเนี่ย เวลาเข้ามาหาเรา อย่างแรกเลยที่เราจะต้องเช็คเลย พลาดไม่ได้ก็คือน้ำมันเครื่องครับ แต่มันอยู่ทางนี้นะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูน้ำมันเครื่องก่อน เพราะว่ามันมีความเซนซิทีฟมากนะครับ เรื่องน้ำมันเครื่อง อ่า โอเค นี่น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องมีนะครับ น้ำมันเครื่องเยอะด้วย อาจจะเยอะเกินไปด้วย มันเซนซิทีฟมากเลยเรื่องน้ำมันเครื่องกับ gx สามห้า gx ห้าศูนย์ gx สองห้า พวกนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันมีกระจึงเดียวแหละนิดเดียว แล้วถ้ามันแห้งไปเนี่ยก็คือเสียหายใหญ่แน่นอนนะครับ อันเนี้ยน้ำมันเครื่องไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เรามาดึงดูแรงอัด ผมว่าแรงอัดก็มีนะครับ มีพอที่จะติดได้ด้วย เดี๋ยวลอง โอ้โห ผมถอดกรองอากาศก่อน ดูกรองอากาศครับ <laughs> เครื่องใช้งานจริงๆครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาด ดีนะครับที่มีกรองอากาศ ถ้าไม่มีมันเข้าไปในนี้มันจะ มันจะงานเข้า ครับ เดี๋ยวลองแยกน้ำมัน โอเค แยกน้ำมันขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้ ขึ้นได้ตึงมือเชียวแหละ แล้วก็เปิด อ๋อ สวิตช์เปิดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ท ทำท่าสตาร์ทดูมันจะติดไหมเออ มันเหมือนจะติด เอาโชก โชกลง อืม มันเหมือนจะติดได้ครับ มันเหมือนจะติดได้เลย แต่มันไม่ติด อืม โอเค เอ่อ ด้วยด้วยแรงอัดที่เราสัมผัสได้เนี่ย ผมว่ามันมันมีเพียงพอกับการติดสำหรับเครื่องสี่จังหวะ นะครับ แล้วก็มันจะติดเหมือนจะพลึบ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 ผมก็ว่ามันมีไฟ นะครับ แล้วประกอบกับเครื่องเย็นติดยากเนี่ย ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคอยไฟแล้วแหละ นะผมจะให้ความสัมพันธ์กับความสำคัญกับแรงอัด ซึ่งแรงอัดผมดึงเนี่ยผมสัมผัสได้ว่ามันมันพอมีที่จะติดได้แน่นอน ผมก็เลยมุ่งไปที่ คาร์บูเรเตอร์ เดี๋ยวถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมาดูกันดีกว่า โอเคครับ เราก็ได้คาร์บูเรเตอร์มาแล้วนะครับ คาร์บูเรเตอร์ของ สี่ จังหวะ gx สามสิบห้า นะครับ มันก็จะหน้าตาประหลาดประหลาดแบบนี้ นั่นแน่ ดูครับ ดูครับ มีตัวจูนที่เป็นแบบตัวจูนต้องใช้ เครื่องมือพิเศษซะด้วยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ผมจะผ่าเลย นะครับ ผ่าแล้วก็ใช้ไขควงแบนจูนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำแบบนั้น ไม่งั้นมันจะจูนไม่ได้ นี่ไงครับ <laughs> ทำมาแล้ว เพราะว่าตัวนี้มันมีตัวจูนใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้องไปหา ตัวเครื่องมือเฉพาะทางนะครับ ให้วุ่นวาย เรามาดูข้างในกันดีกว่า ตัว ผมก็ดูว่ามันยังก็ใหม่ๆอยู่นะ ดูลูกยางดันน้ำมันที่มันยังโอเคอยู่เลย มันเป็นอะไรกัน โอ้โห ผ้าปั๊ม แข็งโป๊กเลยครับ อันนี้เป็นไดอะแฟม อ้าว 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 ในหลุมนี้มันจะต้องมีสปริงดันนะครับ แต่ว่ามันไม่มี และคาดว่าไม่มีตั้งแต่ต้นด้วย เพราะมันไม่มีร่องรอยการดันเลยเห็นไหม อันนี้คือไดอะแฟมนะครับ นะ อันนี้คือด้าน ด้านที่ถูก ที่ถูกสปริงดัน ด้านนี้คือด้านตรงข้าม ถ้ามี ถ้ามีสปริงอยู่ตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะต้องมีริ้วรอยตรงนี้ นะ ริ้วรอยสปริงดัน เออ ผมว่านี่แหละ นี่แหละ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องติดตอนแรกไม่ได้ นะครับ แล้วก็ ทำให้เครื่องติดถึงติดได้ก็ไป ไปได้ไม่นานอ่ะ ไม่ตลอดรอดฝั่งแล้วยิ่งถ้าผ้าไดอะแฟมมันแข็งแบบนี้ด้วยนะครับ มันกระพือไม่ได้ด้วยเนี่ย ยิ่งไปกันใหญ่เลย ผ้าปั๊มก็เริ่มแข็งแล้วด้วยอย่างเงี้ย ไม่เริ่มแล้วแข็งจริงๆนะครับ เอา เอางี้เดี๋ยวเรามา เรามาดูกระบวนการการทำงานของคาร์บูเรเตอร์นี้ดีกว่า คาร์บูเรเตอร์นี้เป็นคาร์บูเรเตอร์สี่จังหวะนะครับ คาร์บูเรเตอร์สี่จังหวะ ซึ่งสี่จังหวะเนี่ยมันไม่มี มันไม่มีลมที่ จากลูกสูบกระแทก ขาลงเนี่ยเพื่อจะมาดันเพื่อจะมาดันรูเนี้ยมันไม่มีลมตรงนั้น เครื่องสี่จังหวะไม่มีลมนะ ไม่มีลมดันที่จะมาดันรูรูนี้ของคาร์บูเรเตอร์ ซึ่งลมที่ผ่านรูเนี้ยมันจะมาดันไอตัวเนี้ยไอผ้าไดอะแฟรมตำแหน่งเนี้ย ให้กระพือขึ้นกระพือลงบึ๊บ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 ตามจังหวะลูกสูบ ไอการกระพือขึ้นกระพือลงเนี่ย มันก็ส่งผลให้เกิดลมนะครับลม นะครับที่จะดันไปข้างในเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะไป control น้ำมันนะครับ การเปิดการปิดของไอลิ้นสองตัวนี้ด้วยนะครับ รวมถึง ไปทำให้ผ้าปั๊มเนี่ยกระเด้งดึงดังดึงดังแล้วก็ไปกดตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อสี่จังหวะมันมันไม่มีลมดันจากเสื้อสูบห้องเสื้อสูบ นะครับ มันจะทำยังไง เขาก็เลยจะต้องเอาสปริง มาใส่ตัวนี้ไว้เพื่อจะดันตัวนี้ขึ้นไป เนี่ยดันให้มันขึ้นไป เพราะจังหวะเครื่องที่มันอ่ามันจ่ายน้ำมันบึกบักบึกบักบึกบักเนี่ยสปริงก็ทำหน้าที่ตามแรง vacuum ข้างในของมันนะครับ เวลาโดนกดลงมาเนี่ยมันมี vacuum กดอยู่นะครับ ตามจังหวะดูดน้ำมัน แต่เวลาคืนตัวมาเนี่ย มันคืนไม่ได้ ถ้าผ้าปั๊มมันแข็งเกินไปนะครับ แรงไอ vacuum ดังกล่าวเนี่ยมันไม่สามารถเอาชนะผ้าปั๊มตัวไอ้ผ้าไดอะแฟรมตัวนี้ได้ มันก็เลยทำให้ติดยาก นะครับ เครื่องนี้ผมว่าผมฟันธงว่าเป็นที่ สปริงตัวนี้ไม่ใส่มา ไอ้ไม่ใส่มาในโรงงานไม่ใส่มาหรือว่าเขาไปซ่อมมาก่อนแล้วเนี่ยไม่รู้นะครับ อันนี้ตอบไม่ได้แต่ว่า มั่นใจว่า ผ้าไดอะแฟรมแผ่นเนี้ย มันไม่เคยสัมผัสกับสปริงเลย เพราะมันไม่มีริ้วรอยเลย ซึ่งงานใหญ่ไปกว่านั้นก็คือผมจะหาสปริงที่ไหนมาทดแทนเขาเนี่ย <laughs> เพราะว่าหนึ่งลูกมันก็มีอันเดียว แล้วผมก็มีคาร์บูเรเตอร์เก่าเลยนะครับ ไม่ไรเดี๋ยว เดี๋ยวเอามันไปล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยคิดตอนนั้นเลยกัน คิดออกเมื่อไหร่ก็ว่ากัน นี่ครับแล้วแล้วผมก็เจอของดีในร้าน <laughs> นี่ครับ ผมว่าอันนี้เป็นความหวังของเราที่จะมาแทนสปริง ไอตัว ดันไดอะแฟรมนะครับ เพราะว่า ดูดูนะครับ เอามาเทียบแล้ว diameter มันใกล้เคียงกับเบ้าตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสปริงคืนเขี้ยว นะครับ สปริงคืนเขี้ยวของ อ่านั่นนึกไม่ออก สปริงคืนเขี้ยว ของเลื่อยยนต์สามพันแปดนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วมันเป็นสแตนเลสด้วยนะครับ มันก็น่าจะเหมาะสมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปดัดทรงมันก่อนนะครับ ให้มันให้เหมาะสมโดยโดยปกติเนี่ยของ gx สามสิบห้า เนี่ย มันจะเป็นรูปทรงแบบก้นหอยแล้วก็เป็น เจ ดี อ่ะนะครับ มันจะโคนจะใหญ่ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะเรียวลงมาเหมือนเหมือนกับ เจ ดี ครับ แต่ว่าเราคงจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ แต่เราจะทำให้มัน ให้มันจะมีพื้นที่ดันไอ้ผ้าไดอะแฟรมเนี่ย ให้มันคล้ายๆกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็ไปดูอีกทีนึงว่าจะดันยังไง นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมก็ดัดแปลงให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขดตัวนี้ให้เข้าไปเป็นตัว G นะครับ เพื่อจะให้มันไปสัมผัสได้ตำแหน่งเกือบๆตรงกลางของผ้าไดอะแฟรมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะ work ไหมนะครับ ก็มีผ้าปั๊มมาชุดหนึ่ง อ้าวใส่ผิด อ้าวมันหายไปไหนแล้ว อ้าวผีหลอก มันไปไหน เฮ้ย เฮ้ย อ้าวหายครับท่านผู้ชม มันไปไหนเอ่ย อ้าวมันไปไหนแล้วล่ะ อ้าวเวรแล้วครับ เดี๋ยวปิดกล้องตามหาก่อนครับ นี่ผ้าไดอะแฟรมมันปิดอยู่ <laughs> ตกใจเลย ทำยากด้วย <laughs> อ่าโอเคครับ มันก็นั่งลงพอดีอย่างที่ผมประเมินไว้นะครับ เออ ทำยากแล้วยังจะมาแอบกันอีกนะครับ อ่าโอเค วางลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วางผ้าไดอะแฟรมลงไปแบบนี้นะครับ ตอนวางเนี่ยมันจะดันดันผ้าตัวนี้โป่งขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะดันไดอะแฟรมที่โป่งขึ้นมาเนี่ย แล้วมันจะทำให้รูตรงนี้ไม่ตรงนะครับ เราก็พยายามพยายามเล็งให้มันดีๆนะครับ แล้วกดมันลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูว่า อ่า เวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ผ้าไดอะแฟรมเนี่ย รอบๆตัวเนี่ยมันมีอะไรโผล่ปิ้นมาหรือเปล่านะครับ ในนี้ไม่มีไม่โผล่ไม่ปิ้นนะครับ เราก็ใส่ผ้าปั๊มได้เลยจับไปอย่าให้มันหลุดนะครับ อย่าให้มือหลุดออกมาจากตรงนี้เลย เพราะว่าไอ้ไดอะแฟรมด้านล่างอ่ะจะขยับตัวได้ เพราะมันมีสปริงคอยถีบอยู่นะครับ เราก็จับกดไว้เสมอแบบนี้นะครับ กดมันไว้ ใส่ตัวไหนเพิ่มเข้าไปก็กดมันไว้อย่างนั้นนะครับสักครู่ครับ มีลูกค้ามาซื้อของนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องถือไว้อย่างนี้ โอเคครับ ก็ถือไปขายของแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันหลุด อ่ะ โอเค คราวนี้เราก็ใส่ลูกยางดันน้ำมันโอเคครับ เราก็ไขน็อตให้แน่น โอเคนะครับ ก็ ฟังดูวืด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 ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกับเครื่องเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เอามาใส่อย่างนี้ก่อนนะครับ กองยังไม่ใส่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้มันยังทิ่มหัวทิ่มอยู่ เดี๋ยวจะต้องหนุนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวถ้ามันติดได้เนี่ย เดี๋ยวไอ เอ็นตัดมันจะไปตีกับโต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมเอาคีมล็อกค้ำมันไว้ดีกว่า นะครับ ทีนี้มันก็จะอยู่ห่างจากพื้น มันก็จะไม่ตีแล้ว ถ้าตีก็นิดหน่อย เรามาทดสอบกันดีกว่า ว่าทฤษฎีของผมจะใช้ได้ไหมนะครับ สวิตช์เปิดไหม โอเค สวิตช์เปิดนะครับ มาสตาร์ทกัน เดี๋ยวใช้มือเร่งเอางี้นะครับ อ๋อ โอเค ติดนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองใหม่ เอ๊ะ ไปทีเดียวเงียบเลย เดี๋ยวขอจูนนิดนึงครับ โอ้ มันจะติดได้ไง ผมยังไม่ใส่สายน้ำมัน <laughs> เออ แยกจึ๊บจึ๊บ อ่า มาแล้ว อ่า ติดแล้ว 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 แต่มันเหมือนจะดับเลยอ่ะ น้ำมันมันหนาผมว่า แล้วข้อดีของมันมันมีที่จูนที่เราผ่าไว้ เดี๋ยวจะลองจูนดู ดับเครื่องครับ สตาร์ทใหม่ ฮ่าแจ๋ว ดับเครื่องอีกทีครับ สตาร์ทอีกทีหนึ่ง นี่สี่จังหวะมันต้องดึงเนิบๆแบบนี้ นะ เดี๋ยวดูมุมกว้าง เดี๋ยวดูมุมกว้าง ปั๊บ ดับเครื่องครับ เปิดสวิตช์ สตาร์ทครับ นี่แจม อืม <laughs> วิธีดับ เดี๋ยวผมเอาไปทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาอะไรอุดตรงคาร์บูเรเตอร์นี้ไว้นะครับ แล้วก็ดูจุดรั่วต่างๆนะครับ ว่ามันจะมีน้ำไปเข้าไปตรงไหนได้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้ำยาเชียงกงชโลมมันนะครับ พ่นมัน แล้วก็ ทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวมาประกอบให้ครบนะครับ ทั้งหม้อกรองทั้ง อุปกรณ์ต่างๆของมันรวมถึงแฮนด์ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ ที่มันนอนอยู่เนี่ยนะครับ แล้วดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ รอดูรอดู ครับก็ประกอบหลังคาเสร็จเรียบร้อยล้าง ซะดูดีเลยนะครับ ดูดีจริงหรือเปล่า <laughs> ก็ล้างให้ดูดีเลยแหละครับ เห็นไหมเอี่ยมๆเลย แล้วเราก็มาทดสอบกันนะครับว่าเครื่องเย็น ติดยากมันจะหายไหมนะครับ แล้วรู้ได้ไงว่าเครื่องเย็น เอางี้คือผมไปล้างน้ำยาเชียงกงแล้วเอาน้ำพ่นมา มันต้องเย็นนะครับ ดูนี่เอานิ้วจิ้มท่อไอเสีย นี่เห็นไหม เห็นไหม มันไม่ร้อน มันก็เป็นเครื่องเย็น โอเค อ่ะ เรามาสตาร์ทเครื่องกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าฉีดน้ำเป็นน้ำเข้าไปข้างในบ้างหรือเปล่า อืม โอเคครับ เปิดสวิตช์ปึ๊ก ลองไม่โชกเนาะ ลองสตาร์ทดู นี่ เป็นไงครับ เครื่องเย็นไม่โชก สตาร์ทติดได้ภายในสองที เดินเบาแป๊บนึงครับ นะ เดินเบาก็นิ่งๆอยู่เหมือนกันนะครับ มาลองเร่งดู โอ้ควันไม่เดินด้วยครับ นะเดินมันนิ่งเหมือนเดิม อ่าโอเคดับเครื่อง สตาร์ททีครับปึ๊ก ง่ายติดง่าย แจ๋ว ดับเครื่องครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันบ้างว่าเจ้าตัวนี้ทำอะไรไปและ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรเกี่ยวกับคาร์บูเรเตอร์อ่ะมาดูตรงนี้ก่อน เวิร์บ เราเปลี่ยนแค่นี้แหละครับ ชุดซ่อมคาร์บูเรเตอร์หนึ่งชุดนะครับแล้วก็เราก็ ดี ไอ วาย สปริงคืน คืนตัวของผ้าไดอะแฟมนะครับตัวนี้นะครับมันไม่มีมาจากเหตุการณ์อันไหนหายไปตอนไหนเราก็ไม่รู้ได้นะครับแต่เราก็ modify ใส่ให้ไปแล้วเพราะเราไม่มีไอ้สปริงก้นหอยนั้นนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รู้ได้ยังไงอ่ะดูตรงนี้ <laughs> นี่นี่คือน้ำมันเครื่องของ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ตัวนี้ เราเปลี่ยนมาอยู่ในนี้แหละ ครับ เห็นไหม ดำปิดปีเลย นะครับเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปก็ขายน้ำเครื่องไปด้วยนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คาร์บูเรเตอร์ที่ใช้กับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าไม่จีนก็แล้วแต่นะครับ มีคนบอกว่า อุ้ย มีหลายคนบอกว่าโอ้ยไม่ต้องไปสรรหาคาบูสี่จังหวะตรงรุ่นหรอกคาร์บูเรเตอร์เจ็ดหกเจ็ดก็ใช้งานได้ ใช้แทนได้เลยหาง่ายด้วย ก็มีคนถามมาว่าแล้วใช้คาบูเจ็ดหกเจ็ดแทนได้ไหมก็ตอบตรงๆว่าได้ แต่ใช้ได้ไม่นาน เพราะว่ามันไม่มีลมมาดันไดอะแฟมให้คืนตัวพอมันไม่มีลมมาดันไดอะแฟมให้คืนตัวได้เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ไดอะแฟมมันยุบตัวแล้วคืนค่าตัวเองไม่ได้ เมื่อนั้นมันจะสตาร์ทติดยากมากถึงไม่ติดเลยเหมือนกับเครื่องนี้นะครับ ดังนั้น คาร์บูเรเตอร์สำหรับเครื่องยนต์เล็กสี่จังหวะเช่น จี เอ็กซ์ สามสิบห้า จี เอ็กซ์ ห้าสิบ จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับเขาจะมีสปริงดันผ้าไดอะแฟมให้มันคืนตัวเสมอเพื่อจะให้ มันมีอากาศเข้าไปผลัก น้ำมันในรอบต่อไปนะครับหมายถึงไปผลักไอตัว ผ้าปั๊มให้เคลื่อนที่ด้วยนะครับมันก็จะจ่ายน้ำมันในรอบต่อๆไปได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเทียบเจ็ดหกเจ็ดกับคาร์บูเรเตอร์สี่จังหวะนะครับจริงอยู่เจ็ดหกเจ็ดใส่ไปใหม่ๆมันใช้ได้แต่ระยะหนึ่งเมื่อผ้าไดอะแฟมมันไม่คืนตัวมันก็ใช้งานไม่ได้แต่ ถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์ สี่ จังหวะ ใช้ไประดับหนึ่งผ้าไดอะแฟรมเริ่มแข็งตัวเท่ากับไอ้เจ็ดหกเจ็ดเมื่อกี้ มันก็ยังมีสปริงดันนะครับ ให้ผ้าไดอะแฟรมคืนตัวกลับมาเพื่อจะจ่าย แรงอากาศหรือแรงอัดอากาศในรอบต่อไปได้ ก็หวังว่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ กับคาร์บูเรเตอร์ เจ็ดหกเจ็ด ใส่ สี่ จังหวะได้หรือไม่ เคล็ดลับดีๆ หรือไม่ดีไม่รู้ <laughs> ครับ กับลูกชายหมอใจครับ เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจครับ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีมากๆครับผม